ความศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ไม่ใช่ว่าจะไปซื้อไปหา หรือว่าไป ช็อปใส่ตะกร้ามาได้ เพราะฉะนั้น ความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไม่ใช่ว่า จะมีของสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งนี้ อะไรจะทำให้ศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์ต้อง ประกอบมาด้วย ตัวของเราด้วย ไม่ใช่ว่า เรามี อาจารย์เป็นคนนี้ หรือว่าวัตถุชิ้นนี้ เราจะศักดิ์สิทธิ์เหมือนอาจารย์คนนั้น หรือว่าจะศักดิ์สิทธิ์เมื่อมีวัตถุชิ้นนั้น ก็ยังไม่ถูกต้อง นะพระปัจเจกพุทธพระพุทธเจ้า เยอะแยะ นะ ที่ดับขันธ์ปรินิพพาน หรือพระพุทธเจ้า ที่ปรินิพพานไป ก็เห็นมีอยู่ทุกบ้านทุกเรือน รูปเคารพก็ดี พระเครื่องก็ดี ธรรมะของพระพุทธองค์ อยู่ในตู้พระธรรมก็มี อยู่ในเทปคาสเซ็ตก็มี พูดแจ้วแจ้วอยู่ใน ต๊อกต๊อกหรือว่าในบ้านเขียว บ้านแดงบ้านเหลืองอะไรก็ ก็มี งั้นก็เป็นนิพพานกันหมด นะ ไม่ใช่ ต้องฝึกต้อง เข้าถึงยังไงฝึกยังไง เพราะฉะนั้น เขาเรียกว่า โลกิยะ ไอ้ของที่ยังไม่สลัดไม่ทิ้งกันเนี่ย ทิ้งก็ตายโลกิยะ ทิ้งลมหายใจตาย ทิ้งอาหารการกินไม่กิน ตายใช่ไหม นั่นก็อย่าไปสำคัญผิดว่า ไอ้ของนอกกายทั้งหลาย หรือว่าของประโลมโลกทั้งหลาย ผู้มีคุณวิเศษทั้งหลาย ถ้าเราไม่ได้ลงมือประพฤติปฏิบัติ ได้ละได้วาง ได้ไปถูกทาง ได้วางถูกที่ มันถึงจะเข้าเรื่อง ถ้ายังไม่ละไม่วาง ตั้งขวาง กันเกินกาด มันก็ไม่ถูกที่ ก็พึงพิจารณาให้ดี หลายเรื่องที่ ควรพูดก็ พูดได้นิดๆหน่อยๆ ไม่ควรพูดก็อย่าไปพูดมัน อาจจะเป็นการกระทบกระเทือนอารมณ์ของคนอื่น ทำร้ายจิตใจของคนอื่น ก็ประมาณนั้น มันต้องลองตายกันดู ตาย ลองดูซิว่า เมื่อสมองมันจะ เซลล์สมองมันเริ่มจะขาดออกซิเจนแล้ว มันจะเป็นยังไง ไอ้ที่ว่าเก่งๆเนี่ยหมาตัวหนึ่งดีๆเนี่ยนะ ไปเจอมาแล้ว <laughs> อืม ตัวฉันเองนะไม่ได้ไปว่าคนอื่นนะ โอ้ การจะละจะลากันนี่ การเปลี่ยน การย้าย การเคลื่อน การที่จะไปเจอในสิ่งที่ เคยเจอแต่จำมันไม่ได้ ว่ามันเป็นยังไง เอานะ เอาสนุกสนานกัน เอาแต่พอควร แล้วก็ทำมาหากิน ใช้สติ ใช้สติ เคย เคยเป็นเหยื่อมาก็เคยเป็นเหยื่อมาก็เยอะ หมดไปเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน หลายหลายล้าน ต้องลองต้องลอง เพราะเวลามัน ต่างเวลาต่างสถานะต่าง มันจะเป็นยังไง ก็ยืนยัน นะ ว่าไอ้ทางที่ถูกนั่นนะ มันก็คือสุดท้ายมันต้องทิ้งอ่ะ บอกให้ว่า ไอ้ไสยเวทไสยศาสตร์ไสยอะไรต่างๆเนี่ย มันเป็นเครื่องกั้นเครื่องผูกเครื่องมัด สุดท้ายมันต้องทิ้งอ่ะ ถ้าไม่ทิ้งไปไหนไม่ได้เป็นผีใหญ่เฝ้าหัวต่อ เพราะฉะนั้นทิ้งไปในทางไหนก็ ทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรค มรรคยังไงอ่ะ มรรคมีองค์แปด ดำเนินตามนั้น ใครจะว่าไงก็ว่าเถอะ ว่ากันไป ลองไปเดิน เล่นแถวทางช้างเผือกดูบ้าง <laughs> นะจ๊ะ มันอยู่ที่ ความเข้าเข้าใจ มันอยู่ที่กุญแจ ว่าจะสั่งสมบารมีให้มีกุญแจไขไปเห็นอะไรได้บ้าง หรือไม่มีเลยหรือมีกุญแจเป็นร้อยๆดอก มันก็เป็นบุญเป็นกุศลที่สั่งสมมา ถ้าไม่มีบุญไม่มีกุศลไม่มีกุญแจที่จะไขไปเห็น ข้ออรรถข้อธรรม ข้อหนึ่งข้อใดแล้ว นำมาประพฤติปฏิบัติ ให้มันแจ่มแจ้งแถลงไขได้ มันก็กลังกันอยู่อย่างนี้แหละ วันนี้ฝนจะมาอีกแล้ว เดือนตุลาคม
เดือนตุลาคม
ปีอะไรวะ
หกแปด
หกแปดแล้วเหรอเนี่ย
จะหกเก้าแล้วเนี่ยลอยกระทงหกเก้าแล้ว
โอ้ หกแปดแล้วก็จะหกเก้าแล้ว
ใช่
พอหกเก้าแล้วก็ต้องต้องไป
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์โอ้ยทำไมต้องเป็นอย่างนั้นด้วยอ่ะ
มาสามห้าไม่ได้หรอ
เหรอ
อืม